บริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสนอรายการเกษตร 5 พลัง ยูนิไลฟ์มุ่งมั่น สร้างสรรค์เพื่อเกษตรกรรมไทยยั่งยืน
คนเราอ่ะต้องรู้จักประหยัดรู้ไหมลูก
ครับ
คนเราอ่ะต้องรู้จักประหยัด
กินนี่ลูกกุ้งมังกรเป็ดปักกิ่ง
พ่อไหนว่าเราต้องประหยัดไง
ก็ประหยัดอยู่นี่ไง
ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์ช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้มากกว่า 50% ลดต้นทุนพืชผลโตไว ไม่กลัวแล้ง ได้ผลดีทุกพืชทุกพื้นที่ ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสว่าง ตำบลวังม่วง อำเภอเปื่อยน้อย จังหวัดขอนแก่น แปลงบักโม่ที่เหลียวเห็นอยู่นี่นะครับ มื้อนี้ ผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับ ที่ปลูกบักโม่ ซึ่งเพิ่นได้นำผลิตภัณฑ์ตัวหาพลัง มาลงใส่ในบักโม่แล้ว บักโม่รู้สึกว่าดีขึ้น หน่วยก็เริ่มดกขึ้น สิดีคือจังเพิ่นว่าบ่ตามผมไปชมได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่กับเกษตรกร ที่ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยหาพลังห้องพื้นลงในป่าบักโม่แล้วนะครับ อยากให้คุณพี่เล่าแนะนำตัวจักหน้อยนึงว่าชื่อเสียงว่าเป็นจังไดครับผม
ครับสวัสดีครับผม อุดมตรีศูนย์ครับ
เป็นเกษตรกรที่เขาเคยปลูกบักโม่มาก่อนหรือจังไดพี่
ก็ เพิ่งปลูกมาได้3 ปีแล้วครับ
จังใดมาปลูกบักโม่พี่
ก็ตอนนั้นแตงโมเนี่ยกำลังราคาดีครับ โลละ5 บาท ผมก็เห็นเพิ่นปลูก ผมก็เลยว่าเออมันใส่เวลาบ่โดน ก็เลยลองปลูกลองเบิ่งครับ
การห้องพื้นต่างๆนั้นหน้าพื้นที่เฮาเหลียวเบิ่งอยู่นี่ปุ๊บนี่ประมาณจักไร่ครับพี่
ประมาณ10 ไร่ครับ
ประมาณ10ไร่ แตงโมพันธุ์ที่เฮาเห็นอยู่นี่ที่เห็นมันยอดขึ้นงามๆนี่พันธุ์หยังครับพี่ที่ลงไป
เป็นแตงโมพันธุ์กินนารีครับ
เฮาปลูกกินนารีมาตลอดบ่ครับพี่อยู่ในพื้นที่เฮา
ก็ปลูก หลายอย่างก็ปลูกผสมกันไป แล้วแต่ สิหาพันธุ์ใดอย่างนี้ครับ
ครับพี่ วิธีการที่พี่นำหาพลังลงมาใส่ ในป่าบักโม่นี่ พี่มีขั้นตอนวิธีการเฮ็ดแบบใดแหน่พี่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยตั้งแต่การผสมอิหยังต่างๆนานาอยากให้พี่แนะนำจักหน่อยหนึ่ง
ครับก็ เริ่มที่แรกก็คือ ใส่ชุดหาพลังนี่แหละครับผสมปุ๋ย มาห้องพื้นก่อนสิปลูกครับ
ห้องพื้นส่วนใหญ่เราใส่สูตรใดครับพี่ที่ลงไป
ก็ใส่สูตร15แล้วครับปุ๋ยสูตร15
ปุ๋ยสูตร15ห้องพื้นเลย
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกคือแตงโมได้ใบ เลี้ยงจัก 2-3 ใบนี่ก็ คือเสริมอีกเทื่อนึงครับ ใส่2เทื่อ
ใส่สองเทียเสริมอีกเทียหนึ่ง
ใส่ห้องพื้นเทื่อนึงแล้วก็เสริมอีกเทื่อนึงครับ
ครับปกติพี่เคยห้องพื้นขึ้น10ไร่นี่พี่ห้องพื้นอยู่จักกระสอบพี่
ถ้าปกติก็คือถ้าไร่รวมแล้วก็คือใส่ประมาณไร่ละกระสอบ10ไร่ก็10กระสอบ
10ไร่10กระสอบ
ครับ
บาดเฮามาพ้อกับชุดหาพลังของเฮานี่แล้ว พี่สามารถลดลงได้บ่หรือเพิ่มปุ๋ยขึ้นหรือจั่งใด
ก็ลดลงเครื่องต่อเครื่องก็ว่าได้ครับ เพราะว่าใส่10ไร่ตอนนี้ผมห้องพื้นไปแค่2ถุง แล้วก็มาหว่านเสริมอีก2ถุงครับ
ครับประมาณ4ถุง
ประมาณ4ถุงครับ
บักโม่ที่เฮาเห็นอยู่นี่จักมื้อละครับพี่นี่ที่เฮาเห็นอยู่นี่
ประมาณ38มื้อครับ
38วัน
ครับ38 วัน
38 มื้อ ตอนนี้เฮาเริ่มเอาหมากเอาหน่วยไปช่วงนี้
ตอนนี้ก็เอาหน่วยได้แล้วครับหน่วยกำลัง ใหญ่กำลังสีดำแล้วครับ
ลักษณะหน่วยมันตัวสายเม่นหนึ่งหรือเขี้ยหนึ่งนี่เฮาสิเอาอยู่ประมาณจักหน่วยพี่
เอาเขี้ยละหน่วยครับ หรือบ่ก็ต้นละ
เอาเขี้ย
หลุมละหน่วยจังซี่หรือเรา หลุมหนึ่งมี2ต้นก็ได้2หน่วยหรือ3หน่วยจังซี่ครับ
ต้นหนึ่งสองหน่วยสามหน่วย
ครับ
นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ลักษณะของพวก กลุ่มยาฆ่าแมลงอิหยังต่างๆนานาหรือพวกโรคเชื้อราหลังจากที่เฮาใส่ชุดหาพลังเข้าไปนี่ลักษณะของลำต้นบักโม่เฮาของเขี้ยบักโม่เฮานี่เป็นลักษณะแบบใดพี่แข็งแรงหรือบ่แข็งแรงหรือจั่งใด
ครับลำต้นมันก็ดีนะครับมันเป็นใบใสดีแบบ มันบ่ค่อยมีโรคจังซี่ไหมครับ แล้วก็สีใบมันก็สิต่างกัน ใบมันสิเขียวใบหนาใบใหญ่ดีครับ
ต่างกันกับบ่ได้ใส่เลย
ครับ แล้วก็ ลักษณะการแตกยอดนี่มันก็สิไปได้เร็วกว่ากัน
ไปได้เร็วกว่ากัน
ครับ คือยอดมันสิยาวกว่าเขา
ลักษณะของช่อดอกออกมาเด้พี่เป็นจั่งใดเนี่ย
ช่อดอกมันก็ จังเห็นแหละครับไป ก้านดอกมันก็สิยาว
การดอกมันก็สิยาวออกมาครับ
ครับ
หลังจากที่เราใส่ชุดหาพลังลงไปแล้วนี่นะครับ ตัวอื่นเราได้เสริมอีกบ่สำหรับกลุ่มบักโม่พี่
ก็มีพวก ยาฉีดยาบำรุงนะครับ พวกชุดของยูนิไลของสำหรับแตงโมนะครับ
ครับ ชุดเร่งต้นเราก็ได้เสริม
ครับ
ครับชุดเร่งดอกเราก็ได้เสริม
ครับ
ชุดเอาหมากเราก็ได้เสริมคือกัน
แม่นครับ
ตามสเต็ปเนาะพี่เนาะการปลูกบักโม่
ครับ ครับ
อายุการเก็บเกี่ยวของกินนารีนี่จักมื้อพี่
ประมาณ55ถึง60มื้อครับ
เหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะก็ได้เงินแสนแล้ว
ครับ
นะครับ ผมอยากให้พี่เว้าถึงเปรียบเทียบ ระหว่างบักโม่ที่ใส่สูตรหาพลังลงไปกับบ่ได้ใส่ที่พี่เคยเฮ็ดมานี่ ลักษณะของลำต้นมันเป็นจั่งใดและผลผลิตมันพี่คาดว่ามันจะเป็นที่น่าพอใจเฮาบ่นะครับผมจะให้พี่เว้านำท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ครับหลังจากที่ใส่หาพลังไปแล้วนี่ ระบบเคี้ยระบบใบมันนี่มันสิ ใบใหญ่ใบยาวยอดมันสิยาวเคี้ยสิยาวแล้ว ไอ้ การแตกแขนงหรือว่าการแตกยอดมันสิหลายกว่าเก่า แล้วบัดนี้ มันก็สิเพิ่มจำนวน ลูกมันขึ้นหลายขึ้นอีกครับผลผลิตมันก็สิได้หลายขึ้น
ครับผมอยากให้พี่อุดมฝากถึงเกษตรกรผู้ที่จะเฮ็ดบักโม่หรือเฮ็ดพืชต่างๆนานาจักหน่อยหนึ่งนะครับในการนำผลิตภัณฑ์หาพลังลงไปใส่ ในกลุ่มพืชต่างๆหรือจะเป็นบักโม่ สักนิดหนึ่งครับพี่
ครับก็อยากฝากถึง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้าตอนนี้เรายังบ่ทันรู้จักก็ ขอบอกไว้นะครับไปชุดหาพลังนี้คือเฮ็ดให้เราสามารถลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ย ไอ้เครื่องต่อเครื่องนี่ก็ว่าได้ครับ แล้วบัดนี้ผลผลิตของเรา มันก็สิมีคุณภาพหรือว่า เป็นที่น่าพอใจดีกว่ากันครับผลผลิตของเราก็สิเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราสามารถลดต้นทุนในการใส่ปุ๋ยได้ครับ
เพิ่มขึ้น อยากให้พี่อุดมเชิญชวนให้พี่ท่านน้องเฮาสักนิดหนึ่งให้หันมาใส่ครับผม
ครับก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรของเรา เพื่ออนาคตที่ดีหรือ ไอ้เราต้องการลดต้นทุนในการผลิตนี่คือขอ ให้พี่น้องนี่ลองใส่ผลิตภัณฑ์ชุดประหยัดปุ๋ยหาพลังของยูนิไลฟ์บ้างนะครับ มันสิเห็นข้อแตกต่างกันหลายขึ้นครับ
ครับอันนี้ก็คือหนึ่งความประทับใจนะครับในกลุ่มเกษตรกรผู้ที่ปลูกบักโม่ ที่ใส่ชุดหาพลังลงไปแล้วการตอบรับ นะครับบ่ว่าจะเป็นผลผลิต หรือการเจริญเติบโตของต้นพืชนะครับเป็นที่น่าพอใจของกลุ่มเกษตรกร มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณคุณพี่อุดมตลีศูนย์นะครับ ที่มาให้ความรู้ในเทคนิคการปลูกบักโม่ โดยใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังฮองพื้น หรือใส่ลงในพื้นที่แล้ว ผลตอบรับกลับมาเกษตรกรตอบรับว่าดีจริงมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่อุดมตลีศูนย์ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เกษตรห้าพลัง จะนำพาพี่น้อง ไปพบกับพืชอีหยังนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อครับเด้อ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วฉันให้แกไปตั้งเยอะแล้วนะ
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ย เอาอีกอ่ะเอาอีกเอามา
ทำไมเนี่ยอ้อยฉันไม่โตทีเนี่ย งั้นลองใช้นี่ เฮ้ย อะไรอะ
ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์ช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้มากกว่า 50%ได้ผลดีทุกพืชทุกพื้นที่ ลดต้นทุนพืชผลโตไว ไม่กลัวแล้ง ชุดประหยัดปุ๋ย 5 พลังยูนิไลฟ์